คือกษัตริย์เนี่ยตั้งแต่รัชกาลที่ห้าพระองค์ท่านแยกทรัพย์สินออกมาตั้งนานแล้วแต่มันเริ่มมาวุ่นวายก็เพราะไอ้คณะราษฎรมหาโจรสองสี่เจ็ดห้านี่ละวันนี้เนี่ยพวกเด็กๆทุกคนเนี่ยออกมาบอกว่าเอาเงินของกูคืนมาทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นั้นเป็นเงินของกูของราษฎรมึงเอาตรรกะอะไรมาพูดมึงดูตัวมึงเองมั่งหรือเปล่าว่าต้นตระกูลมึงเนี่ยมีส่วนในการปกป้องแผ่นดินไทยหรือไม่ นี่คือไอดอลของเด็กโอ้ยเชิดชูคณะราษฎรไอ้คณะราษฎรมหาโจรส่วนใหญ่เนี่ยมันทำอะไรบ้างรุมยำทรัพย์สมบัติของพระเจ้าอยู่หัวเอามาซื้อขายแบ่งสรรปันส่วนกันทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เมื่อกลับมาอยู่ภายใต้การบริหารจัดการของรัชกาลที่สิบก็เท่ากับคืนทรัพย์เดิมที่ถูกคณะราษฎรปล้นไปการประท้วงครั้งนี้เรื่องทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดาผมสนธิลิ้มทองกุลกล้าพูดออกมาและผมยังจะมีทีเด็ดออกไปเยอะ เอ็น อี จะให้ความสำคัญกับบทบาทของ เอ็น อี ดี ท่านผู้ชมจำคำพูดผมไว้เรากำลังจะเผชิญภยันอันตรายแบบนี้อีกต่อไปเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กผมไม่ได้พูดเล่น ที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง วันนี้เนี่ย ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ได้กลับเข้าไปสู่ภายใต้การบริหารจัดการ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ นะ พระองค์ท่านมีสิทธิ์เต็มที่ คือพูดตามภาษานักเลงก็คือสมบัติของเขาอะ มึงมาเสือกอะไรด้วย และที่สำคัญคือเมื่อเขามีสมบัติของเขาแล้วเนี่ยเขาทำอะไรกับสมบัตินี้มั่ง ท่านผู้ชมครับ รัชกาลที่เก้า พระราชทานที่ดินทำกินให้ประชาชนไปห้าหมื่นไร่ ท่านผู้ชมคิดว่ามันน้อยเหรอห้าหมื่นไร่ ยังไม่นับกับพระองค์ท่านเสด็จไปตามที่ต่างๆสอนประชาชนให้ทำหากิน รัชกาลที่สิบล่ะ ไม่ค่อยมีใครแถลงสำนักพระราชวังไม่แถลงรัฐบาลแถลง พระองค์ท่านขึ้นครองราชย์สองพันห้าร้อยปีสองพันห้าร้อยหกสิบ ท่านผู้ชมรู้มาว่ารัชกาลที่สิบพระราชทานที่ดินไปแล้ว ในกรุงเทพอย่างเดียวเนี่ยสามร้อยกว่าไร่ พระราชทานไปแล้วนะ สวนดุสิตก็ได้กองทัพบกก็ได้ตำรวจก็ได้โน่นนี่นะในต่างจังหวัดพระราชทานไปแล้ว สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ไร่ รวมเป็นเสร็จแล้วพระราชทานไปร่วม สี่พัน ไร่